หลายคนคงไม่รู้ว่าตั้งแต่ Tesla ไอ พี โอ ไปนะครับในช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง เนี่ย Elon Musk ยังไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยสักบาทนะครับจาก Tesla ทำให้ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นข่าวลบๆของ Tesla หลายอย่างว่าเอ้ย Elon Musk ไม่โฟกัสกับ Tesla เลย ตอนนี้ต้องบอกว่าบอร์ดและผู้ถือหุ้น Tesla ไม่แฟร์กับ Elon Musk เพราะเขาทำให้เราเยอะมากในฐานะผู้ถือหุ้น Tesla เนี่ยมาหลายปีแต่เขาไม่เคยได้รับเงินเดือนเลย ถ้า Elon Musk สามารถทำให้หุ้น Tesla เนี่ยจากวันนี้ที่มูลค่า หนึ่ง trillion
ค่ะ
โตขึ้นได้ สิบ เท่าภายใน สิบ ปี Elon Musk จะได้เงินผลตอบแทน หนึ่ง trillion ดอลลาร์หรือว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญนะครับกีตาร์หรือประมาณ สามสิบ ล้านล้านบาท ผมเลยตั้งคำถามต่อมาว่าถ้าแพ็กเกจนี้ผ่านนะวันที่หกอ่ะคุณคิดว่า Elon Musk จะทำงานหนักให้ Tesla ไหมในเมื่อวันนี้ asset ต่างๆที่ Tesla Elon Musk มีไม่ว่าจะเป็นกับ SpaceX เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดรวมกัน Elon Musk จะมีเงินแค่ สองร้อย billion แปลว่าถ้าเขาทำแพ็กเกจ compensation นี้สำเร็จเนี่ยทรัพย์สินเขาจะเพิ่มทันที ห้า เท่า
คุณคริสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอชวนคุยอีก อี พี หนึ่งนะคะ เป็นภาคต่อ เพราะว่าเห็นช่วงนี้ราคาหุ้น Tesla ร้อนแรงมาก คือถ้าดูรอบ สาม เดือนเนี่ยก็ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะมาถึงจุดที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญ
ครับ
ที่วันนี้คุณคริสคงจะช่วยแชร์ค่อยๆเล่าให้พวกเราฟังนะคะ
อืม
ขอถอยไปอยู่ที่จุดที่เป็นจุดตั้งต้นที่กีตาร์อยากชวนคุณคริสมาคุยก่อน อะไรทำให้ราคาหุ้น Tesla ขึ้นมาขนาดนี้
ได้ครับ ผมว่ามี สองถึงสาม factor นะครับที่ทำให้หุ้น Tesla ขึ้นมาแรงขนาดนี้ แต่ต้องบอกเสริมคุณกีตาร์ว่าตอนนี้ไม่ใช่แค่หุ้นขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสาม
ค่ะ
เดือน หรือว่าขึ้นมาเกือบ สอง เท่าแล้วตั้งแต่วันที่ Trump Liberation Day นะ แต่มีความสำคัญคือวันศุกร์ที่เพิ่งปิดตลาดไปอะกีตาร์ถือว่าเป็นปิด weekly ที่ all time high ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดถึงในมุมมองของเทคนิคเนอะ
ค่ะ
ในเรื่องของการเทรดเนี่ยก็เลยเป็นจุดสำคัญที่นักลงทุนทุกคนควรจะหันมามองแล้ว เพราะเมื่อไหร่ที่หุ้นมันทำ weekly close high ที่สุดในรอบ all time high พูดอย่างนี้แล้วกัน เราก็จะดูว่าโมเมนตัมมันไปต่อหรือเปล่าใช่ไหมครับ ก็เลยอยากจะชวนทุกท่านมาคุยในเรื่องนี้กันนะครับ ต่อมา factor มี สองสาม อย่างในสัปดาห์ก่อน สองสัปดาห์ก่อนเราคุยกันไปแล้วในเรื่องของ Robotaxi ที่ผมกับกีตาร์ชวนทุกท่านมาวิเคราะห์มาคุยกันว่าทำไมจุดวันนี้ Tesla เขาใกล้มากๆแล้วที่จะเปิดบริการ Robotaxi อย่างเต็มรูปแบบ วันนี้เขามีทดลองกันในเมืองออสติน เท็กซัส แล้วก็ที่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมครับ ที่ Bay Area เนี่ย แล้ววันนี้กำลังจะข้ามไปจุดอื่นๆของเท็กซัสแล้วก็ในรัฐอาริโซนาอีกนะครับ ต่างๆนานาเนี่ยวันนี้ development กำลังเกิดขึ้นมากมายต่อหน้าพวกเรา เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเลยคือ Robotaxi นะครับ แต่ปัจจัยที่สองเนี่ยที่เราต้องคุยกันเลยก็คือ เรื่องของ Elon Musk compensation package นะครับ เพราะว่าเดี๋ยววัน November หกเนี่ยนะครับจะมีงานประชุม shareholder ครั้งใหญ่ของ Tesla ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ก็คงได้ยินข่าวกันแล้วว่าทางบอร์ดของ Tesla เนี่ยกำลังจะนำเสนอ compensation package หรือว่า package ผลตอบแทนของ Elon Musk ครั้งที่สามนะครับซึ่งใหญ่มากๆ ใครที่อ่านในหน้าข่าวก็จะรู้แล้วว่า Elon Musk จะได้เงินผลตอบแทนหนึ่ง trillion ดอลลาร์หรือว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญนะครับกีตาร์หรือประมาณ สามสิบ ล้านล้านบาท ถ้าเขาทำตาม compensation package นี้สำเร็จนะครับ พูดง่ายๆคือถ้า Elon Musk สามารถทำให้หุ้น Tesla เนี่ยจากวันนี้ที่มูลค่าหนึ่ง trillion
ค่ะ
โตขึ้นได้ สิบ เท่าภายใน สิบ ปีนะครับ ก็ Elon Musk จะได้ไปเลยผลตอบแทนหนึ่ง trillion มันเยอะมากครับวันนี้
มากกว่า จี ดี พี บ้านเราเป็นเท่าตัว คนคนหนึงจะได้ผลตอบแทนมากขนาดนี้ คุณคริสเล่าให้ฟังหน่อย compensation package หรือว่า package ผลตอบแทนของ
อืม
Elon Musk เนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไง ทำไมเขาไม่รับเงินเดือนเป็น ซี อี โอ ปกติ ทำงานไปรับเงินเดือนไป แล้วก็ทุ่มเททำเพื่อบริษัทไปนะคะ ต้องมารอ compensation package
ครับ หลายคนคงไม่รู้ว่าตั้งแต่ Tesla ไอ พี โอ ไปนะครับ ในช่วงประมาณปี สองพันสิบสอง เนี่ย Elon Musk ยังไม่เคยได้รับเงินเดือน เลยสักบาทนะครับจาก Tesla นะครับ หรือว่าอาจจะได้มาสัก สองถึงสาม ดอลลาร์โดยเป็นทางกฎหมาย แต่ก็คือแค่หลักดอลไม่กี่ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตั้งแต่ Elon Musk run Tesla มาเนี่ย Elon Musk เขาไป negotiate กับบอร์ดว่าผมไม่ต้องการเงินเดือน แต่ผมขอ compensation package หรือว่าผมขอเอาผลตอบแทนผมอะไปผูกกับหุ้น ถ้าผมทำให้บริษัทเติบโตได้ดีนะครับ มียอดขายเติบโต มีราคาหุ้นที่สูงขึ้น ผมขอผลตอบแทนเป็นหุ้น หรือว่า stock option ในมือผมนะครับ แพ็กเกจแรกที่ Elon Musk ได้รับจาก Tesla เนี่ย มันคือ ปี สองพันสิบสอง ซึ่งมูลค่าแพ็กเกจนั้นจะประมาณ แค่ประมาณ สิบ billion นะครับ ตอนนั้นกีตาร์ในอดีตนะครับ ก็เยอะนะ สิบ billion นะครับ
หมื่นล้าน
อ่ะประมาณหมื่นล้านนะครับ สองพันสิบสอง Elon Musk ก็ทำให้หุ้น Tesla โตเลขแรกที่สำเร็จวันนั้น ผมจะไม่ได้โตขึ้นกี่เท่า แต่ก็มีหลักประมาณ สิบ เท่าเหมือนกันนะครับ จนมาถึงปี สองพันสิบแปด จริงๆทุกแพ็กเกจครับเขาจะให้เวลา Elon Musk ประมาณ สิบ ปีนะครับ แต่ว่าสุดท้าย Elon Musk achieve เป้า ซึ่งบอกว่าเป็นเป้าที่ เวอร์มากนะกีตาร์เขา achieve ได้ก่อนเวลาเสมอ อย่างปี สองพันสิบสอง ก็เหมือนทำได้เสร็จภายใน สองพันสิบหก ประมาณนี้ สี่ ปีนะครับ ก็ได้ compensate ไปแพ็กเกจที่ หนึ่ง ก็จบ สองพันสิบแปด ผู้ถือหุ้น Tesla ก็เลย ออก shareholder ออกแพ็กเกจใหม่ วันนั้นบริษัท Tesla น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบ billion นะครับวันนั้นมูลค่า ห้าสิบ billion ก็มี เป้าบอกที่ Elon ต้องทำให้บริษัทเนี่ยโตจาก ห้าสิบ billion เป็น ห้าแสนล้าน หรือที่ราคาหุ้นตอนนี้ประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ
ค่ะ
ภายใน สิบ ปีเหมือนกันนะครับ แต่ครั้งที่สองเนี่ย Elon Musk ทำได้สำเร็จภายในแค่ สาม ปี ประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ถ้ากีตาร์จำได้หุ้น Tesla ก็มี surge ครั้งใหญ่หลังจากที่เขาสามารถขายรถ อี วี ในสเกลใหญ่ได้ด้วยไปทั่วโลกใช่ไหมครับวันนั้นเนี่ยอ่ะเป็นครั้งนั้นได้สำเร็จ แต่แพ็กเกจเนี้ยมันเป็นที่มาของความ complicate ของหุ้น Tesla ในช่วง ห้า ปีที่ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแพ็กเกจเนี้ยมันมีผลกระทบต่อหุ้น Tesla อย่างรุนแรงมากนะครับ ก็คือวันนั้นพอหุ้นพอ Tesla ขึ้นมาเป็น ห้าร้อย ห้าร้อย billion ได้จริง Elon Musk ทำทุกอย่างสำเร็จ แต่กลายเป็นว่าแพ็กเกจที่เขาจะให้เงิน ห้าสิบ billion กับ Elon Musk เนี่ยมีผู้ถือหุ้นบางคนมองว่าไม่แฟร์นะครับ ซึ่งต้องบอกผู้ถือหุ้นคนนั้นก็คือมีคนที่ถือหุ้น Tesla อยู่แค่ สองร้อย หุ้นเท่านั้น หรือเงินไม่กี่หมื่นบาทนะครับ ไปฟ้องกับคอร์ตที่เดลาแวร์แล้วบอกว่า ผมคิดว่าการที่บริษัท Tesla จะต้องจ่ายเงินให้ ซี อี โอ ที่ ห้าสิบ billion เนี่ย มันเยอะเกินไป ซึ่ง ห้าสิบ billion ก็คือมันก็เยอะมากจริงกีตาร์ห้าสิบ billion ห้าหมื่นล้านเหรียญมันคือกี่กี่แสนล้านบาท ก็ล้านล้านสิหลายล้านล้านบาทเนอะใช่ไหมครับ ซึ่งโดยปกติเราก็จะงงว่า เอ๊ะ ผู้ถือหุ้นไปฟ้องปุ๊บทำไมล่ะ ในเมื่อผู้ถือหุ้นเขาก็โหวต approve มาแล้ว บอร์ดทุกอย่าง approve มาหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าคอร์ตที่เดลาแวร์ครับกีตาร์ตีกลับมาว่าเห็นด้วยกับผู้ถือหุ้นคนนั้นว่าค่า compensation Elon สูงเกินไปนะครับ เรื่องนี้ติดมาประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
คือศาลรับฟ้อง
ศาลรับฟ้อง
แล้วมีคำวินิจฉัยยังไงคะ
บอกว่าเออ ซี อี โอ ไม่ควรจะได้เงินผลตอบแทนสูงถึง ห้าสิบ billion เนอะในครั้งเดียว เพราะว่ามันก็เยอะมากจริง ห้าสิบ billion เขาก็บอกว่ามันมากไปสำหรับผลตอบแทนให้ ซี อี โอ นะครับ
ค่ะ
Tesla ยื่นอุทธรณ์แล้วครั้งที่สองก็ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยเป็นคาราคาซังว่า Elon Musk เนี่ยทำแพ็กเกจ สองพันสิบแปด เนี่ยได้สำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าผ่านมาแล้วเนี่ยปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ จนถึงปีนี้ สองพันยี่สิบห้า Elon Musk ยังไม่เคยได้ stock option นั้นมาในมือ หรือไม่เคยได้เงินจากเงินก้อนนั้นนะครับ
เพราะว่าไปติดคำสั่งศาล
ไปติดคำสั่งศาลก็นี่แหละครับ มันเลยเป็นเรื่องใหญ่ของ Tesla ที่คนไม่รู้นะครับถ้าผมจะเล่าข้ามไปก่อนก็คือว่าทำให้ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นข่าวลบๆของ Tesla หลายอย่างว่าเอ้ย Elon Musk ไม่โฟกัสกับ Tesla เลย Elon Musk เอาเวลาไปทำ เอ็กซ์ เอ ไอ ไปทำ Twitter ใช่ไหมครับ SpaceX อย่างอื่นแบ่งเวลาให้รัฐบาลทำ Doge อย่างเงี้ย
ค่ะ
Elon Musk ไม่ได้โฟกัสกับ Tesla แต่ที่มาที่ไปก็คือว่าตอนนี้ต้องบอกว่าบอร์ดและผู้ถือหุ้น Tesla ไม่แฟร์กับ Elon Musk เพราะเขาทำให้เราเยอะมากในฐานะผู้ถือหุ้น Tesla เนี่ยมาหลายปีแต่เขาไม่เคยได้รับเงินเดือนเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ Catalyst มันกำลังจะเปลี่ยนไปที่อยากชวนเพื่อนมาคุยเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ Elon Musk เขาไปทำหลายอย่างนะเรื่องของ Doge ให้โดนัลด์ทรัมป์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วมันไม่สำเร็จต้องบอกเขาโดนไล่ออกมานะอันนี้โอ้โหจริงๆคุยยาวแล้วเนี่ยว่าทำไมโดนไล่ออกมาเขาพยายามจะเปลี่ยนแปลงอเมริกาเพราะว่า
ค่ะ
ในแผนใหญ่ที่เขาอยากจะทำพามนุษย์ไปดาวอังคารเนี่ย ถ้าอเมริกาเกิดล่มก่อน เพราะว่า debt crisis เนี่ย มันจะทำให้แผนทุกอย่างเขาพัง เพราะฉะนั้น Elon Musk เขามองแล้วความเสี่ยงในแผนของเขาที่เขาพยายามมีแต่ละ company เนี่ย SpaceX Tesla Neuralink อ่า
ค่ะ
เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ย อุปสรรคของเขาที่จะไปถึงดาวอังคารไม่ใช่บริษัทเขาเอง แต่เป็นเรื่อง debt crisis ของอเมริกา ซึ่งเขาพยายามเข้าไปแก้แล้ว แต่ไม่สำเร็จเขาโดนไล่ออกมา เขาก็เลยบอกว่า โอเค ถ้าผมแก้ปัญหา government ซึ่งไม่มีทางแก้ได้แล้วผมพยายามแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เขาจะพา
ค่ะ
มนุษย์ไปดาวอังคาร หรือว่ากอบกู้อเมริกามาด้วย การสร้างบริษัทที่สุดยอดในโลก ก็คือทำกองทัพหุ่นยนต์ทำ เอ ไอ ที่ดีที่สุดในโลก เพื่อสร้าง economy of scale ต่างๆ สร้างผลตอบแทนมาใช่ไหมครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงจะ โฟกัสได้เนี่ยเขาก็เลยไปคุยกับบอร์ด แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าหลังจากที่เขาออกมาจาก government น่ะบอร์ดก็เลยในที่สุดบอกว่าได้ โอเค ตกลงกันแล้ววันนี้ compensation package ต่อไปของ Elon Musk ก็คือจะให้เงินหนึ่ง trillion ซึ่งวันนี้มันก็ดู มโหฬารนะกีตาร์แต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยววันที่หก
ค่ะ
November เนี่ยผู้ถือหุ้น Tesla ก็จะ approve อีกเพราะว่าถ้า Elon Musk จะได้เงินหนึ่ง trillion เนี่ย คือคุณต้องทำให้ Tesla โตเป็นสิบ trillion ซึ่งมันต้องโต สิบ เท่า มันก็เป็นเป้าหมายที่สูงมากนะครับ
ตอนนี้คือ Market Cap ของ Tesla อยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่ง trillion พอดีเลยครับ ตอนนี้
แต่
อืม
แพ็กเกจนี้จะให้ผลตอบแทน Elon Musk หนึ่ง trillion
ใช่ครับ ใช่
เท่ากับ Market Cap ณ ปัจจุบันนี้
เท่ากับ Market Cap ณปัจจุบัน แต่มันจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Market Cap ในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยเป็นคำถามที่หลายคนที่ติดตาม Tesla แต่อาจจะบอกไม่ชอบเพราะ Elon Musk ไม่โฟกัสใช่ไหม ผมเลยตั้งคำถามต่อมาว่าถ้าแพ็กเกจนี้ผ่านนะวันที่หกอ่ะ คุณคิดว่า Elon Musk จะทำงานหนักให้ Tesla ไหมในเมื่อวันนี้ asset ต่างๆที่ Tesla Elon Musk มีไม่ว่าจะเป็นกับ SpaceX เอ็กซ์ เอ ไอ เนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดรวมกัน Elon Musk จะมีเงินแค่ สองร้อย billion แปลว่าถ้าเขาทำแพ็กเกจ compensation นี้สำเร็จเนี่ย ทรัพย์สินเขาจะเพิ่มทันที ห้า เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือ incentive มันเริ่ม align แล้วไงว่า เพราะฉะนั้น Elon Musk ก็จะมาโฟกัสกับ Tesla ถ้าเกิดว่า compensation package นี้ผ่าน ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆนักลงทุนเนี่ย จับตากับ compensation package มันไม่ใช่เรื่องเล่นเลย มันไม่ใช่ว่าแบบ เอ๊ะก็เป็นอีกแค่ shareholder meeting ของ Tesla นะ แต่มันเป็น shareholder ที่สำคัญที่สุดในรอบ สิบ ปีเลยก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ
เพราะเราอย่าลืมว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ย Elon Musk ไม่ได้ผลตอบแทนนะ ไอ้เงินต่างๆที่เขานำไปใช้ซื้อ Twitter ไปลงทุนกับ เอ็กซ์ เอ ไอ ต่างๆเนี่ยมันยังเป็น compensation package จาก สองพันสิบสอง ของเขาอยู่นะครับ
ค่ะ
ต้องบอกส่วนตัว Elon Musk รู้สึกว่ามันไม่แฟร์มากที่เขา เขาไม่ได้อ่า compensation นี้ แล้วก็ ในทางกลับกันวันนี้เขาบอกถ้าเขาอยากจะสร้างกองทัพหุ่นยนต์หรือกองทัพ เอ ไอ ใน Tesla เนี่ย เขาอยากจะมี vote share ใน Tesla ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขาก็เลยไปต่อรอง คือ อันนี้อาจจะฟังดูแล้วมัน แปลกเนอะแต่ที่ Elon Musk ไปต่อรองแพ็กเกจกับบอร์ดอะว่าเขาต้องขอผลตอบแทนหนึ่ง trillion อะกีตาร์แล้วเขาไม่ได้ขอเงินเดือน เพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการนะ ไม่ใช่ตัวเงินหนึ่ง trillion นั้น แต่เขาต้องการผลโหวตในบริษัท Tesla ว่าเขายังมีผลโหวตอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ ซึ่งถ้าวันนั้นกีตาร์นึกขึ้นดูเขาทำให้ Tesla ไปได้ สิบ trillion แล้วอะ
ค่ะ
ถ้าเขารับเป็นแค่เงิน fix อะครับ ไม่ได้อิงกับราคาหุ้นน่ะมูลค่า asset เขาผลหรือว่า vote power ใน Tesla เขาก็จะไม่โตขึ้นใช่ไหมมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเขาถึงขอ สิบเปอร์เซ็นต์ของ market cap เพราะว่าวันนี้เขาถืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Tesla ถ้าเขาได้มาเพิ่มอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะทำให้เขามีโหวต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเขาบอกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากเพียงพอที่จะให้เขาอะ guide Tesla ไปใน direction ที่เขามองว่ามันดีและ safe กับมนุษย์ หรือก็คงจะไปตรงกับเป้าหมายเขาที่จะพามนุษย์ไปดาวอังคารได้นะครับ แต่กลับกันมันก็ไม่ได้มากพอเขาไม่ต้องการทั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเขาบอกถ้าเขาเขามี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยวันหนึ่งเขาจะทำอะไรที่มัน evil กับโลกเรา หรือทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ย คนส่วนใหญ่อีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะได้รวมตัวกันโหวต against เขาได้ว่า โอเค ไม่อยากให้สิ่งนี้ผ่านใน Tesla นี่ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าทำไม shareholder ครั้งนี้สำคัญมาก แล้วถ้าเกิดว่ามันผ่านจริง ซึ่งผมเชื่อว่าผ่านนะ
ค่ะ
เราจะเห็น Elon Musk คนใหม่ แล้วเราจะเห็น Product และสิ่งใหม่ๆ ออกมาจาก Tesla เพราะว่า Elon Musk จะต้องดันราคาหุ้นให้ได้ สิบ เท่า และในอดีตที่ผมเล่าให้กีตาร์ฟังคือทั้ง สองพันสิบสอง และ สองพันสิบแปดอ่ะเขาทำให้หุ้นโต สิบ เท่าได้ภายใน สี่ ปีนะ เขาไม่เคยรอถึง สิบ ปีเลย
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ